เซ็ตตอนนี้กำลังพักฐาน แต่กลุ่มที่แข็งกว่าตลาดยังแข็งกว่าตลาดอยู่ ถ้าเราอยู่ในหุ้นพวกนี้เราจะปลอดภัย อันนี้คือข้อสังเกตข้อที่หนึ่ง และข้อสังเกตข้อที่สอง สังเกตไหมครับว่า หุ้นเล็ก มันเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะครับ สวัสดีครับสำหรับ ไลน์ Group Technical สองพันยี่สิบห้า นะครับ เราเจอกันวันละ สิบถึงสิบห้า นาที ไม่เว้นวันหยุดนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะมา recall กันเอาหุ้นกราฟสวยมาคุยกันทุกวันนะ โดยเฉพาะวันหยุดเราจะสแกนกันตามหุ้นที่ติดสแกน ไม่แนะนำการลงทุนนะครับ อ่ะ SET Index มาดูเซตก่อนนะผมให้ดูภาพรวมก่อน เซตเนี่ยผมมองแบบนี้นะครับ อันนี้ภาพใหญ่ๆของเซต ภาพใหญ่ๆผมมองแบบนี้ ดูนี้นะครับ ภาพใหญ่พูดตามตำรานะ ผมไม่ได้มี bias อะไรเลยนะครับ เอา Fibo มาตีกันนะครับ อันนี้จบรอบไปแล้ว หนึ่ง สอง ตรงนี้เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง ถามว่าทำไมตรงนี้เป็น หนึ่ง สอง อ่ะ ดู Fibonacci retracement หนึ่ง ขึ้นไปสองเห็นไหมมันลงมาที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก พอดีเลยนะครับ สามอ่ะ สาม ตรงนี้ อ่ะ ดู extension ดูนี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด ถึง สองร้อยหกสิบจุดแปด โอเค อยู่ในโซนนี้ แล้ว สี่ล่ะ อ่า เห็นไหม สี่ล่ะ เรามองภาพนี้ เห็นไหมครับ สามเนี่ย สามเนี่ย แล้วลงมาสี่ ดูนะครับ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ต้องไม่แตะกับหัวหนึ่ง ทำไงก็ได้ต้องไม่แตะกับหัวหนึ่ง ซึ่งเนี้ยใกล้แล้ว นะครับ แล้วพร้อมที่จะขึ้นห้าได้ อันนี้คือทฤษฎีนะ ว่าพร้อมที่จะขึ้นห้าได้ ของจริงไม่รู้ แต่ เพราะฉะนั้นในเชิง fundamental แล้วก็ในเชิง technical ตรงนี้ผมมองว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว นะ ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว ตั้งแต่ตรงนี้ เพราะอะไรครับ เพราะหนึ่งเกิดสัญญาณที่มันทิ้งลงมาแบบเนี้ย เวลาต่ำสุดแต่ละรอบต้องเกิดสัญญาณแบบนี้ครับ เปิดแก๊ปทิ้ง ปึ้ง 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 นะ แล้วก็กระโดดขึ้น ภาพนี้เหมือนกันเห็นไหมครับ นะ ภาพนี้เหมือนกันนะ เปิดแก๊ปทิ้ง แล้วก็เตรียมกระโดดขึ้น แต่ทีนี้เนี่ย อันนี้คือ wave หนึ่งถูกไหมครับ ทุกคนไม่คิดว่าจะขึ้นหรอก อันนี้ wave สองนะ ทีนี้ถ้าเกิดมันจะเป็นสามขึ้นไปได้ นะครับ ขึ้นไปสามได้ มันก็จะเป็นเงี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลง A B C หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลง A B C ไปเรื่อยๆ นะครับ แต่ทีนี้เราต้องบริหารความเสี่ยง เพราะเราไม่รู้หรอก อันนี้คือเรามองเป็นแผนที่ว่าแผนที่ว่าไว้แบบนี้ ชีวิตจริงเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เพราะหนึ่ง สองเนี่ยผมมองกรอบนี้เอาไว้เนี่ยว่า เอ๊ะ มันต้องไม่ควรจะหลุดตรงนี้นะครับ นะ ย่อสุดๆคือตรงนี้ หรือ worst case สุดๆคือตรงนี้นะครับ นะ เจ็ดสิบแปดจุดหก อยู่แถวตรงนี้ มันอาจจะเอาหางแหย่ตรงนี้ก็ได้แล้วค่อยขึ้นต่อ นะครับ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเป็นจุดที่เราควรจะต้องโฟกัสและในการเล่นรอบใหม่ เล่นทีร้อยจุดนะ ทีนี้ เราไม่ได้ดูเซตนะครับ เราดูว่าหุ้นที่เราถือเป็นยังไง ถ้าหุ้นที่เราถือเนี่ย ย่อเรามาลึกแล้วโอเคอย่างเงี้ยใช้ได้นะครับไอ้เช่นดู Advance นะ Advance Advance เนี่ยเป็นหุ้นในตัวหนึ่งในใน short note ของเราถูกไหมครับเราพยายามดูพื้นฐานประกอบก่อนนะใครอ่าน short note แล้วบ้างอย่าลืมไปอ่านนะครับ short note รอบนี้นะครับนะผมลงให้เรียบร้อยแล้วจนถึงวันที่สิบห้านะเราจะเน้น consensus ปรับตัวมองว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วกับอีกอันหนึ่งกราฟแข็งนะครับงบดีแล้วก็ consensus มองดีต่อไตรมาสสองนะครับซึ่งผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วอย่างเงี้ยเช่น Advance นะครับนะ Advance นะ อันดูเนี่ยนะครับ Advance ก็จะมามองภาพรวมธุรกิจเป็นยังไงเห็นไหมครับอันนี้ไม่ใช่คำแนะนำลงทุนนะผมสรุปมาให้ รายได้โตกำไรโตเห็นไหม EBITDA โตแล้วมองแนวโน้มไตรมาสสองเนี่ยโตขึ้นเห็นไหมครับและนี่คือจากยังมี upside อยู่แต่ upside ไม่ค่อยเยอะ นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอตอนมันย่อเนี่ยเห็นไหมเราดูพื้นฐานประกอบดูพื้นฐานอ่านเทคนิคดูพื้นฐานอ่านเทคนิคอันนี้คือสไตล์ไฮบริด นะเพราะตรงเนี้ย รอซื้อตอนย่อนะใครที่ซื้อมาจากข้างล่างนะ Advance นะยกตัวอย่างให้ดูนะ Advance ปุ๊บ เนี่ยปุ๊บขึ้นไปเนี่ยสูงสุดตรงเนี้ยครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เราขายสูงสุดไม่ได้หรอกแต่เรา take profit ตรงนี้ได้แล้วเห็นไหม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าหลุดตรงนี้เราจะออกหมดปรากฏยังไม่หลุดอ่ะเรา take profit ไปนิดหน่อย นะครับนะถ้าหลุดตรงนี้ออกหมดแล้วเดี๋ยวมารอข้างล่าง ตอนนี้โอเคครับยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่หลุดตรงนี้ไม่ได้นะหลุดสองแปดสี่ไม่ได้ถ้าไม่หลุด let's profit run ต่อ นะครับ True เห็นไหมครับ True ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถูกปรับประมาณการกำไรขึ้นนะผมบอกให้ก็ได้นะครับไปทำการบ้านเพิ่ม เนี่ยครับมันจะวิ่งแบบนี้เห็นไหม consensus ปรับจาก สิบเอ็ดจุดสอง สิบสอง สิบสี่ สิบสามจุดเก้า สิบสี่จุดห้า ใครถือมากันตั้งแต่รอบนี้เนี่ยตั้งแต่ข้างล่างตรงนี้ นะเพราะตอนนี้ตอนนี้ก็ สิบสี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะครับในตลาดแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด True หลุดแถวเนี้ยผมวาง ไว้ให้ละหลุด สิบสองจุดสาม take profit ก่อน เดี๋ยวลงมารอข้างล่างไม่หลุดไม่มีปัญหาอะไร โอเคไหมครับนะอันนี้ก็คือ True นะ มือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้เน้นการทำกำไรไม่ต้องนั่งเฝ้าจอสวัสดีครับผมหมออั้นนะครับวันนี้โปรโมชั่นพิเศษลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ และหนึ่งแถมหนึ่งเดือนมิถุนายนสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงสิบห้ามิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับตอนนี้ผมมีทั้งหมดสองคอร์สดังต่อไปนี้นะครับผมเป็นเจ้าของเพจและ YouTube รวยหุ้นง่ายๆสไตล์ Dr.A และเจ้าของหนังสือสองเล่มนี้ครับรวยหุ้นง่ายๆสไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริด คอร์สแรกนะครับ basic พื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่สามสิบสองหุ้นไทยหุ้นนอก ดี อาร์ เราก็สอนนะครับทองคำกองทุนคริปโต ดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิคเริ่มเรียนตั้งแต่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้เป็นต้นไปแต่พิเศษกว่านั้นนะครับถ้าสมัครตอนนี้ผมแถมคลิปรุ่นสามสิบเอ็ด ในส่วนเนื้อหาหลักให้เข้ามาเรียนไปก่อนถึงเวลาเรียนจริงอีกหนึ่งรอบและผมมีการสอนตีกราฟวางแผนเทรดให้กับรุ่นปัจจุบันสอนเสร็จผมเอาลงให้ดูไปก่อนได้เลยถึงเวลาก็เรียนจริงอีกหนึ่งรอบพิเศษสุดนะครับสมัครภายในสิบห้ามิถุนายนนี้รับ short note บวกกับ Special Live ตอนนี้ราคาโปรโมชั่น สี่พันเก้าร้อย บาทจากราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อย บาทครับ Hybrid สอนสดสัปดาห์ละ สอง ครั้ง ครั้งละ สอง ชั่วโมง ใช้เวลาเรียน หก สัปดาห์ จะเรียนวันอังคาร สองทุ่มครึ่งกับวันพฤหัส หกโมงเย็น โดยส่วนใหญ่ตารางจะเป็นแบบนี้ สอนผ่าน Facebook กลุ่มปิด ดังนั้นท่านไม่จำเป็นต้องเรียนตรงเวลาก็ได้ จะอยู่ที่ไหนของมุมโลกก็สามารถเรียนได้ ดูย้อนหลังได้ หนึ่ง ปีเต็ม ดูพื้นฐาน เริ่มตั้งแต่สรุปตลาดวางแผนเทรดให้ทุกวันอังคารวันละ หนึ่ง ชั่วโมง Mindset Money Management หุ้นไทย หุ้นนอก กองทุน ทองคำ คริปโต ดี อาร์ งบการเงิน การประเมินมูลค่าหุ้น หุ้น หก ประเภท Fund Flow Business Cycle และ Highlight เราจะเอาหุ้นสวยๆ เอา paper สวยๆ มาอัปเดตกันจากทุกมุมโลก อ่านกราฟเทคนิคครับ เริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลย การตั้งค่ากราฟ Trading View Trend Line แนวรับแนวต้าน การเทรดตามเทรนด์ กราฟแท่งเทียน Price Pattern Reward to Risk Ratio ทฤษฎีดาว Fibonacci Elliott Wave สแกนหุ้น และมีการตีกราฟวางแผนเทรดให้ปลายสัปดาห์อีกประมาณครั้งละ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งถึง สอง ชั่วโมง ท่านไม่จำเป็นต้องเรียนตรงเวลานะครับ ผมมีไลน์กลุ่มให้ไว้สำหรับสรุปตลาดวางแผนเทรด ตอบคำถามให้ ไม่จำเป็นต้องเรียนตรงเวลา ถ้าสงสัยกดไลน์มาถามได้เลย อันนี้จะเป็นตัวอย่างของรุ่น สามสิบเอ็ด นะครับนะก็จะเป็นเรียนทุกวันอังคารกับวันพฤหัสสัปดาห์ละ สอง ครั้ง ครั้งละ สอง ชั่วโมง ใช้เวลาเรียนทั้งหมด หก สัปดาห์ตามนี้ พิเศษสุดที่ผมบอก Special Gift อันนี้จะเป็น Short Note ไม่แนะนำการลงทุนนะครับ ผมจะสรุปหุ้นงบดีไตรมาสหนึ่ง แล้วมองไตรมาสสองงบดีต่อ และมี Special Live ให้ก่อนเรียนจะเป็นสรุป Short Note สั้นๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณร้อยหน้านะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจสมัครภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ รับทั้ง Special Gift และ Special Live ถ้าสมัครหลังจากนี้และประสงค์จะรับก็จะบวกเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ คอร์สที่ สอง เป็นคอร์ส Technical หนึ่งศูนย์สอง อันนี้สอนอ่านกราฟเทคนิค ใช้ได้ทั้งหุ้น ดี อาร์ ทองคำกองทุนคริปโตเช่นเดียวกัน เริ่มเรียน สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง ปีผมสอนครั้งเดียวนะครับ ในเทคนิคผมจะมีไลน์กลุ่มให้เช่นเดียวกัน ไว้สำหรับสรุปตลาดทุกเช้า ตอบคำถามอัดคลิป recall หุ้นกราฟสวยให้ทุกวันอยู่ได้ สอง เดือนเต็ม ตอนนี้ Early Bird ห้าพันเก้าร้อย บาท จากราคาเต็ม หกพันเก้าร้อย บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลดพิเศษนะครับ ท่านไม่ต้องกังวลนะครับ สมัครตอนนี้ผมแถมคลิปเทคนิค หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบห้า ให้ด้วย อันนี้ตัวอย่างนะครับว่า หนึ่งศูนย์หนึ่ง เราเรียนอะไรบ้าง ตั้งแต่การตั้งค่ากราฟ การใช้ Trading View Trend Following Trend Line โซนราคา กราฟแท่งเทียน Price Pattern จุดซื้อจุดขาย แบ่งไม้ซื้อแบ่งไม้คัด เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ Stochastic อาร์ เอส ไอ ที เอส ดี เอ ไอ Indicator และ อี เอ็ม เอ อันนี้จะเป็นคอร์สเทคนิค หนึ่งศูนย์สอง ครับ Bollinger Band Heikin Ashi Reward to Risk Ratio ทฤษฎีดาว Elliott Wave ตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึก กราฟเทคนิคกับหุ้นกองหลัง กฎสูตรแก้ดอย วี อาร์ วี พี ดี ไอ โอ เอส ซี โอ บี วี และสูตรสแกนหุ้นแบบต่างๆ ถ้าท่านสนใจและอยากประสบความสำเร็จเหมือนนักเรียนของผมในรอบ สี่ ปีที่ผ่านมาเหล่านี้ ตอนนี้เราเข้าสู่ปีที่ ห้า แล้วนะครับ สามารถที่จะสมัครได้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกโปรโมชั่นพิเศษครับไฮบริดรุ่นที่ สามสิบสอง ราคา สี่พันเก้าร้อย บาท แถมคลิป สามสิบเอ็ด บวกวางแผนเทรด บวก short note บวก Special Live และ Technical หนึ่งศูนย์สอง แถมคลิป Technical หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นคลิป สิบ ครั้ง สิบ ชั่วโมง โปรพิเศษนะครับ อันนี้ สอง คอร์ส ห้าพันเก้าร้อย บาท และพิเศษสุดนะครับ ถ้าสมัครทั้งไฮบริดและเทคนิคครบเลย ก็จะเป็นราคา เก้าพันแปดร้อย บาท จากราคาเต็ม สองหมื่นสามพันหกร้อย บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลด และพิเศษไปกว่านั้น ถ้าท่านสนใจเจาะลึกเพิ่มเติมอีก ผมมีคลิปเทคนิค เจาะลึกระบบเทรด เจ็ด ระบบกับเวิร์กช็อประบบเทรด เจ็ด ระบบ จะได้เรียนทุกระบบเลยครับ run trend เทรดในหลุม turnaround Wyckoff breakdown trend line swing trade และ high volume สามารถซื้อเพิ่มได้ในราคา สองพันเก้าร้อย บาทครับ ถ้าท่านสนใจสมัครแล้วเข้ามาเรียนได้เลยนะครับ Line at doctor underscore a หรือสแกน คิว อาร์ code นี้ครับ ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ววันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกัน สมัครก่อนได้เปรียบแล้วพบกัน สวัสดีครับ อ่ะ เดี๋ยวเราสแกนดูกันไปต่อเลยนะ จะได้ดูได้เยอะหน่อยนะ อ่า K-Bank เค ที บี ที ที บี อ่ะ นี่นะครับ K-Bank K-Bank เนี่ย ในเชิงเทคนิคเป็นไงครับ เนี่ยเห็นไหมเป็น sideway up เห็นปะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครถือมาตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเราเราเล่นกันได้ตอนเบรกตรงนี้นะครับ เนี่ยถ้าเกิดใครถือมาก็ let profit run ต่อ ยังไม่หลุดอะไรเลยนะเห็นไหม let profit run ต่อ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ละ หรืออาจจะเล่นรอบก็ได้ ซื้อล่างขายบน ซื้อล่างขายบน ซื้อล่างขายบนเนี่ย ซื้อล่างขายบน เนี่ยซื้อล่างมาแย่มาก็ซื้อล่าง เตรียมไปขายบนตรงเนี้ยแถวๆตรงเนี้ยนะก็ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับห้ารอบก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ขอบอกให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย K-Bank เป็น sideway เห็นไหมเป็น sideway up trend อยู่ แต่ต้องระมัดระวังเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยเราดูสิอ่ะเป้าถูกปรับลดอย่างเงี้ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะลงมา พอลงมาก็จะบอกว่าเป็นไงครับ ราคาถูกเกินไปแล้วอ่ะเด้งขึ้นไปใหม่ ลดเป้าอ่ะแล้วก็ลงมา อย่างเงี้ยเป็นแบบเนี้ย ซึ่งกลุ่มแบงก์ก็จะเป็นแบบเนี้ยแต่ว่ากลุ่มแบงก์จะมีข้อดีคือ ปันผลจะ support มันเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้น K-Bank ตราบใดที่ยังไม่หลุดนะครับเนี่ยตอนแรกผมบอกให้ take profit ถ้าหลุดตรงนี้ให้เลิกก่อน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับมาตรงนี้นะไม่หลุดภาพใหญ่ๆ ไม่หลุดตรงโซนเนี้ยยังไม่มีปัญหานะครับ ไม่ใช่คำแนะนำลงทุนนะ อันนี้พูดเชิงเทคนิค เค ที บี นะ เค ที บี เนี่ยอ่ะเรามองภาพนี้เห็นไหม เป็นภาพ up trend เนี่ยเห็นไหมใครที่ถือ เค ที บี มาเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้นะครับเนี่ย สิบหกจุดห้า ขึ้นมาณวันนี้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นไหมครับนะเพราะตรงนี้ยังไม่ได้ขายเลยดูดิเห็นไหมจุด cut ยังไม่ได้ cut เลยเนี่ยหล่นลงมาเนี่ยอ่ะเห็นไหมอีกนิดเดียวอ่ะยังไม่ได้ cut อาจอาจจะ cut ตรงนี้ทำกำไรไปเรียบร้อยแล้วแล้วไปเล่นรอบใหม่ เพราะถ้าเกิดอ่ะบางคนทำกำไรไปอ่ะหลุดตรงนี้เลิกใช่ไหมครับสมมติหลุดตรงนี้เลิก ก็ประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังโอเคอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้เป็นไง นะฟื้นกลับขึ้นไปอ่ะสมมติซื้อรอบนี้อ่ะซื้อรอบนี้ผมวางไว้ให้ ก็ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับจะหาจุด take profit บ้างก็ไม่มีใครว่านะครับ take profit ตอนไหน take profit ตอนที่มันเนี่ยรับแถวเนี้ยไม่อยู่แล้วไม่เสียเสียทรงแล้วเนี่ยเนี่ยที่มันเนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยไม่ควรจะหลุดแถวแถวตรงเนี้ย ยี่สิบเอ็ดจุดหก นะ ที ที บี สังเกตไหมครับว่าธนาคารหลายตัวยังแข็งอยู่แต่ธนาคารที่แข็งจริงๆในเชิงพื้นฐานผมบอกแล้วมีสองตัวอ่าตัวไหนลองไปดูนะกันนะครับ ที ที บี เนี่ยแนวต้าน Fundamental และแนวต้าน Technical อยู่ที่สองบาทเนี่ยแถวเนี้ยสองบาทเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมไม่ชอบผมชอบตอนที่ย่อลงเนี่ยเห็นไหมฮะตอนแรกเนี่ยรอบนี้ที่เราดูกันมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยไปขายแถวนี้ไม่ต้องขายตรงนี้นะเอาแค่ตรงนี้พอ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ รอบสองอ่ะเห็นไหมกลับมายืนได้แล้วอ่ะมาซื้อในนี้ด้วยณวันนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละเห็นยังครับนะเนี่ยเห็นไหมผมถึงบอกไงหมดยุคของการดูหุ้นไม่ดูกราฟแล้วยังไงก็ต้องดูพื้นฐานประกอบอ่านเทคนิคประกอบกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติ ที ที บี ถ้าหลุดตรงนี้ take profit ออกมาก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวมารอข้างล่างแล้วกัน นะ อ่ะ ตัวถัดไปครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ จาก เดี๋ยววันนี้เอาถึงตรงแถวๆอย่างนี้ก่อน นะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันได้ครับยังมี ดี อาร์ เห็นไหมครับเนี่ยตอนนี้ลูกศิษย์หลายๆคนคนของผมเนี่ยทำกำไรได้ ดี อาร์ ทุกคนชอบหมดเลยครับชอบ ดี อาร์ นะโอเคถ้าชอบเดี๋ยวผมจะไป ดี อาร์ ให้ละเอียดมากขึ้นหน่อยเดี๋ยวผมเลือกเป็นบางตัวให้แล้วกันนะครับนะถ้าเรา follow กันมานะเช่น ซี พี เอฟ อย่างเงี้ย เรา follow กันมารอบเนี้ย ซี พี เอฟ เป็นไงครับก็ยังไปต่อได้อยู่นะเห็นไหม ยก low ยก high ระหว่างทาง sideway ได้สุดท้ายต้องทำ new high รอบนี้สมมติเข้ารอบนี้อยู่ตรงนี้ support ตรงนี้ครับเห็นไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ถ้าหลุดตรงนี้ถ้าหลุดตรงนี้หลุดแถวเนี้ย ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า เนี่ยเป็นจุดที่ทยอย take profit take กำไรได้บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าหลุดแถวนี้นะครับ ยี่สิบสามจุดหก อันนี้เป็นจุดออกหมดนะครับแต่ถ้าไม่หลุดไม่มีปัญหานะครับนะก็ยัง let profit run ต่อไปได้อยู่นะ อีกตัวนึงอ่ะให้ดู ที แอล ไอ อ่ะเห็นไหมเราไม่ต้องสนใจเลยครับว่าเอ้ยเซ็ตจะลงไปเท่าไหร่เซ็ตจะลงไป พันหนึ่งไหมจะเก้าร้อยไหมไม่เกี่ยวเลยครับ สำคัญว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราดูตามเทรนด์เห็นไหม ถ้าอยู่ตรงเนี้ยกระแสน้ำดึงมันลงเนี่ยดึงมันลง ดึงมันลง นะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันยืนตรงนี้ได้กระแสน้ำฉุดมันขึ้นฉุดมันขึ้นฉุดมันขึ้น ตรงนี้ครับเห็นไหมดึงมันลงหมายความว่าเห็นไหมพอมันเด้งปุ๊บมันดึงลงพร้อมหลุดได้ตลอดเนี่ยเด้งปุ๊บดึงลงเนี่ยพร้อมหลุดได้ตลอดนึกภาพออกไหมครับเนี่ยย่อเงี้ยต่อให้ย่อมันก็ดันขึ้นเห็นไหมย่อดันขึ้นเห็นไหมเห็นปะเพราะฉะนั้น ที แอล ไอ เป็น sideway up sideway up เห็นไหมยก low ยก high ยก low ยก high ระหว่างทาง sideway ได้สุดท้ายต้องทำ new high เพราะฉะนั้นเนี่ยมีสองอย่างหนึ่งเล่นรอบซื้อล่างขายบนซื้อล่างขายบนซื้อล่างขายบนสองซื้อข้างล่าง let profit run นะครับ consensus สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเห็นไหมไปทำการบ้านเพิ่มนะครับ ต่อไปนะ ให้ดู สาม บี บี ผมบอกแล้วว่ารอบนี้ สาม บี บี ค่อนข้างสวย บอกมานานแล้วด้วยนะครับ นะเพราะฉะนั้น สาม บี บี ตอนนี้ไปแล้วเห็นไหม เนี่ยนะเนี่ยยก low ยก high ขึ้นไปเห็นไหมยก low ยก high ระหว่างทาง sideway ได้สุดท้ายต้องทำ new high แนวรับรอบนี้อยู่เนี้ยแต่ต้องห้ามหลุดตรงนี้นะครับหลุดตรงนี้ไม่ได้เพราะตรงนี้เป็นจุดตัดระหว่าง ขา ลง ตรงนี้ กับ ขาขึ้นเห็นไหมครับขาลงกับขาขึ้นเพราะถ้าเกิดสมมติกลับไปยืนตรงนี้ได้แนวโน้มที่จะ ดันไปดันไปมีมากกว่า นะครับแต่ถ้าหลุดตรงนี้เลิกนะครับทุกกรณี นะ อ่ะ เอาตัวไหน บี ที จี เอาให้หมดหน้าบทบรรทัดนี้แล้วกันเนาะ บี ที จี อาร์ ซี แอล พี อาร์ ไนน์ แล้วก็ Mochi นะ บี ที จี นะให้ถือ บี ที จี มาเนี่ย บี ที จี ยัง up trend อยู่ แต่ถ้าเกิดถือมาจากข้างล่าง เห็นไหมครับเนี่ยเราขายสูงสุดไม่ได้นะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่เรา take profit ที่ตรงนี้ได้ที่ผมทำไว้เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหลุดตรงเนี้ย เราออกหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงพอแล้วเหลือแหล่เห็นไหมครับณวันนี้เห็นไหมกระแสน้ำไหลไปในทางนี้เพราะลงมามันพร้อมจะขึ้นมากกว่าเราไม่รู้หรอกว่าจะขึ้นหรือลงแต่เรารู้ว่าหนึ่งสถิติคือแนวโน้มมีโอกาสขึ้นมากกว่าลงสองถ้าหลุดมันไม่เป็นไปทางที่เราคิดแล้วก็ cut loss สิแค่นั้นเองนะ อาร์ ซี แอล อาร์ ซี แอล ก็ฟื้นนะครับแล้วมีอีกตัวหนึ่งก็ฟื้นด้วยเพราะฉะนั้น อาร์ ซี แอล เนี่ยเห็นไหมครับเราเล่นเป็นรอบ รอบนี้ เข้าทางนี้ถูกไหมครับณวันนี้เห็นไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจุดนี้ต้องจุด take profit นะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะออกหมดตรงไหนก็แถวตรงนี้นะครับเนี่ยแถวนี้ถ้าเอาเป๊ะๆก็แถวนี้ นะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมไม่คงไม่รอให้ถึงตรงนี้หรอกนะแต่ว่าให้ดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติว่ามันอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยนะยืนตรงนี้ได้มีโอกาสขึ้นมากกว่าลงตามแนวโน้มนะ พี อาร์ ไนน์ แล้วก็ Mochi นะครับ พี อาร์ ไนน์ อ่าเห็นไหม พี อาร์ ไนน์ ก็ up trend เหมือนกัน รอบเนี้ยถ้าถือ พี อาร์ ไนน์ ขึ้นมาจากในกรอบเนี้ยเห็นไหมครับณวันนี้เห็นไหม สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นยัง เรามีหุ้นพวกเนี้ยพอร์ตเราไม่พังพอร์ตเราไม่ช้ำเลย ถ้าเกิดสมมติ พี อาร์ ไนน์ ยังไม่หลุดตรงนี้ครับ ยี่สิบสองจุดเจ็ด ไม่มีปัญหาครับ อ่ะสุดท้ายโมชิ โมชิอ่าดูนี่เห็นไหมณวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าณวันนี้กระแสน้ำไหลทางไหน ไหลทางนี้ไหลทางนี้เห็นยังครับดูภาพดิ มันยังไม่ขึ้นนะ ต้องขึ้นก่อนต้องขึ้นก่อนต้องขึ้นไปยืนแถวนี้ให้ได้ก่อนที่ผมทำสัญลักษณ์เอาไว้ ขึ้นตรงนี้ยังอยู่ในช่วงวัดใจกันเพราะฉะนั้นรอก่อนครับนิ่งให้เป็นเย็นให้พอขึ้นย่ออย่างเงี้ยค่อยว่ากันนะครับตอนนี้ wait and see ก่อนยังทำอะไรไม่ได้ รอย่อแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับสวัสดีครับ